ไหนว่าอยู่ได้ ยี่สิบ ปีเนี่ย ห้า ปีก็ผุหมดแล้วครับ เมทัลชีทคือแผ่นเหล็กที่นำมารีดทำเป็นแผ่นหลังคานะครับ ซึ่งจะมีการเคลือบอลูซิงค์กันสนิมนะครับ เดี๋ยวนี้มีหลายโรงงานหลายยี่ห้อมากๆนะครับ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ว่ากันไปนะครับผม อ้าว แล้วเราจะเลือกยังไง การเลือกเมทัลชีทนะครับ อันดับแรกให้ดูมาตรฐานของโรงงานก่อนครับ แผ่นเหล็กก็จะมีหลายเกรดนะครับผมที่เห็นก็จะมีเหล็กจีน เหล็กเกาหลี เหล็ก BlueScope ทางออสเตรเลียนะครับ แต่ถ้างบน้อยหน่อยไปไม่ถึง BlueScope ก็จำใจต้องเลือกเหล็กจีนใช่ไหมครับ ก็ขอให้เลือกหนาๆหน่อยนะครับ ยิ่งหนามันก็อยู่ได้นานทนหน่อยแข็งแรงด้วยนะครับ ข้อสามเราต้องดูที่สีนะครับ สีเนี่ยเราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่าได้นะครับ โรงงานไหนที่สีซีดๆจางๆ ดูแล้วมันสีมันบางเหลือเกินนะครับ มันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ ใช้ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เริ่มเป็นสนิมนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยจะเป็นด่านแรกของการรับแดดรับฝนเลยนะครับ ถ้าสีไปเมื่อไรเนี่ยเดี๋ยวแผ่นก็จะเริ่มผุนะครับผม ถ้าสีไม่ดีเนี่ยแผ่นก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ข้อสี่ก็คือเพิ่มงบประมาณอีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไปทาง BlueScope เลยมาตรฐานออสเตรเลียนะครับ จบเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ